โอ้ มาแล้วมาแล้วสุดตาน้อยโอ้ปาดโทปาดโทปาดโท
สวัสดีจ้าโอ้ยข้างใครมากเลย
เออ
ติดตามมามากเลย
เดี๋ยวบอส
ติดตามมามากเลยมาเจอกับเนื้อกับตัวเลยวันนี้
เอาเอาบอสเฮาเปลี่ยนไปแล้วบอสเปลี่ยนไปแล้ว
หลับเลยอ่ะ ถือช่วยไหมโอ้โหมามามาโอ้ย
โอ้ย
ติดตามตลอดเลยอ่ะ
ป้าดถือหอดกระเป๋าป้า
เออ
ติดตามตลอดเลย
ปาดโทปาด
ข้างไข่ข้าง
วัน
โทปาด
จะมาถือกระเป๋าให้
นี้ได้เจอกับตัวมาก
ไปแล้ว
เขาไปหากแล้วบัดนี้
หากเราไปเนี่ยไปหากเราไปเนี่ย
ไปหากออกแล้ว
โอ้ประเด็นแถวว่าไง
ยัง
เห็นหน้า FC คนนี้หากเลยเหรอ
ไม่เห็นไหนที่เราหักเลย อุ๋งอิงถึงกับอ้วกแตกเออ
ติดตามมานานมากเลยอ่ะ
เออ
เมื่อเจอ FC คนนี้
ที่บอสเปลี่ยนไป
ถึงกับอ้วกแตกเลยป้า
เพิ่งมาถึงเลยครับ
เออ
เพิ่งมาถึงเลยครับ
บอโจ
เออพ่อจ้อ
เออ เออ
พ่อจ้อพ่อจ้อ
เอาเอาบ่
เออ เออ
สวัสดีน้องอิงอยู่หนารถ
ตายบ้าบัดนี้
เขามุมเลย
อันนี้ใครแม่หน่อยหรือเปล่า โอ้แม่โอ้แม่หน่อยสวัสดีครับ
เออ
ติดตามมานานเลยแม่หน่อยพ่อเอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ป้า FC คือเป็นหนาคุ้นคุ้น
วันนี้ได้เจอตัวสดๆเลย โอ้วันนี้ขอบคุณทุกกล้องเลยนะครับ โอ้ยวันนี้หนูมาเจอกับตัวแล้ววันนี้
FC เป็นหนาคุ้นคุ้นๆพี่น้อง
มาเห็นโตเป็นๆเลย
บ่พอกันมือเดียวกันบ่ไป
อืม
บ่บอกกันมือเดียวเป็นหลายเติบเลย
วันนี้หนูพะนะ
ใช่ใช่ใช่
เบิ่งตาลูกสาวเบิ่งหน้าลูกสาว
วันนี้ มาเห็นโตเป็นๆเลยโอ้ยน่ารักมากตัวจริงน่า
หน้ายิ้วคือหยังนี่
อีหลางงเลยว่ะ
รักนะ ตัวเล็กนิดเดียวเลย
เออ
เป
สุกิคำเลย
ด พี่น้องอีหลาว่า
แล้วไปพอแล้วไปก๊อปไอ้คำเอฟซีมาบอกหลายคำเลยอ่ะ
เออ
บอสโจจะมีโอกาสหายไหมเนี่ยลูก
โอ้อันนี้แหละ
จะว่าใครเป็นบ้าบ่
โอ้ยผู้ว่าบ่ได้ว่า
จะมาว่าข่อยเป็นบ้าเด้อ
ในมีผู้ว่าเนี่ยมันมีผู้ว่า
อืม
ไปที่เศร้าเราดิ
เอ้ย
เอ้าพี่ยงยุทธโอ้ยหนูดูตลอดเลยตอนเช้าเนี่ย
เปิ
โอ้ยยงยุทธพูดข่าววงใน
ด FC พอหยุดตัวนี้
ลำเพลิน OFFiCIAL ใช่ไหมนี่
เปิ ด
มาเพิ่งเห็นตัวสดๆเลย
เอา FC เจ้าขึ้นรอแท้
นั่นแล้ว
เออ
อันนี้พี่การชัยเหรอ
พี่การชัยครับ
โอ้ได้เห็นตัวเป็นๆแล้ว
FC พอหยุดมันรอแท้
โอ้ดีไปมากหน้าใสเลย
หน้าใส
หน้าใสเลย
ใสไปไกลใช่ไหม
ครีมอะไรครับ
ใส่มาแล้ว
ครีมอะไรพูดครีมอะไรครับใช้ มีครีมสาวน้อยครับ เดี๋ยวครีมสาวน้อยเร็วๆนี้
เอามาลองใส่แน่หนาแล้ว
ก็ดูที่เสียนนท์ป้าเสียนนท์ป้าดูเป็นเป็น
รับไว้เงา
ลูกเจ๊ก
หน้าใสกิ๊กเลย
ลูกเจ๊ก
ลูกเจ๊กแต้มเลย
ลูกเจ๊กแต้ม
เจ๊กเต็ม
ใส่ครีมสาวหน่อยพี่น้อง
หน้าใสกิ๊กเลย
เพิ่นคอมเมนต์มาหลายว่าคันพอยุทธเอาให้พอยุทธใส่คันพอยุทธหลอดออกนี่
เดี๋ยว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 
แอบเท่าใดก็ซื้อ
ไล่สดตินี่
เมียน
โอ้
โอ้ยเขากระทายไปชิมเบิดไปเลย
ย เขาทายเป็นคลิปเจ้าของมาไล่สด เขาจะกินอีหยัง
ตายหมด
ก็บอกจะตีโมงแรงพุ่นแม่
มันก็เอาเปรียบเพื่อนโพดพ่อ
ไปแล้ว
เดี๋ยว
ไปแล้วลูก
สิบเดินฮะ
ให้เมียถ่ายคลิป
เมียถ่ายคลิปเจ้าของไล่สดโอ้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 ย
แต่ภาวะจักบาทเร็ว
คือบอกเมีย
เขาสิเบิ้งตัวข่อยติบันนี้เอา
ช่องนี้กระจายเบิดดิ
เอาจงก็กระตายเบิดแหม่
เออ
โอ้ยตายที่เนาะ
แท้ที่เทศคลิปแบ่งปันลูกน้อง
ไอ้บอสโจยปะเนี่ยไหนปะเนี่ย
เออ
ฮะ
แม่เฮ็ดจังไดบ่นี่
บอสโจต้องสั่ง ห้ามไล่สด
จัดระเบียบบ่
ห้ามไล่สด
จัดระเบียบใหม่
อืม
โอ้เอาเฮ็ดจังไดบ่นี่
สร้างว่าไทยได้ไล่สด
ที่จังได
ห้ามไล่สด
เออ
บ่ได้ไป
บ่เอาสิซะมื้อหน้าไล่ขึ้นพร้อมๆกันเบิดทุกช่องเลย
ห้ามไล่สด เนี่ย
เอาอีหลีเด้
บอใช่ปะตอนนี้ไล่ เอาทุกคนไล่นะสินะบรึม อันนี้ อันนี้ห้ามไล่นะทำคลิปนะบรึม
เออ
มันบ่ได้มีกฎหมายออกมาเนี่ยมันถ้า
บอส
คอยในสร้างตอนนี้แล้วกฎหมายคอยจะจ้างเลย
อะไรเสร็จ
ถ้ามีถ้ามีกฎออกมาแล้วข่อย
คอยจะคอยเป็นคนลากพรบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็บ่ไล่
ขึ้นมาเอง
เดี๋ยว FC ฟังไว้กรณีหนึ่งคือ
เออ
พี่น้องครับนี่ บางคนมาไม่ต้องถ่ายอุ้งอิงนะพะนะ
เออ
ถามแม่หน่อยเลยครับแม่หน่อยเราสิยอมบ่
เออ
ทำไมถึงไม่ให้ถ่าย
เออตั้งแต่บ่ถ่ายอุ้งอิงเราก็เครียดเด้
เออ
เออเครียดแล้วครับน้มโจก็เครียดแล้วไปยังมาทีอีกมุมหนึ่งทำไมต้องถ่ายมันเป็นการ
เออ
PR
เออ
เป็นการโฆษณาเด้ครับ
เออ
กระแสสิบริตกบ่เศร้า
เอาก็อย่างเขาเลื่อนเบิ่ง
แม่น
YouTube นี่ล่ะเลื่อนเห็นผู้ใดก็สิเห็นตลอด
แม่เลื่อนมึงเห็นว่าเปิดไปช่องไหน
วิ่งวิ่งวิ่งตลอด
แม
อุ้งอิ
่น
นั่นบ่
งอุ้งอิงอุ้งอิงเปิดไปช่องไหนกับพ่อโจพ่อโจงที่เรา
ก็เห็นแต่คาถาไหมแล้ว
ตอนนี้กำลังฮอตได้คาถานี่
บัดนี้ แมน
อุ้งอิงอุ้งอิง
บัดนี้ร้องบัดนี้ไทยบัดนี้เงียบเลยครับ
เออ
เออ
เงียบแล้ว
เงียบอีหลี
นั่นแล้วสลองบ่ไทยไม่มีหน้าการใช้สักช่องเลยดิ
เออ
พาดไปโอ้
เออมิฉะนั้นเอาโลก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาแล้ว
เอาละเอาละ
อืม
อันบอดว่าให้ลูกน้องทายลูกน้องก็เครียดเด้
เออ
นั่นแล้ว
ทาย
นั่นแล้ว
เออ
นั่นแล้วเห็นบ่นั่นแหละถือว่าแต่ว่า
มันสิคล้ายๆเพลง
มันส่วนมากก็คือ มันมันประกอบกันเป็นน้ำเป็นเรือเสียบางปลาถ้าตรงๆถ้าบ่มีกระแสถ้าบ่มีพี่น้องเมืองถ้าบ่มีนะครับ ที่ว่าเฮาสิไทยมันก็จังได๋ล่ะเนาะแม่นบ่
ผมผมเปรียบง่ายๆ คือ เพลงดังแต่ติดลิขสิทธิ์ก็สามารถเอามาลองได้สิก็บ่ดังได้ครับ
เออ แม่น
ถูกต้องบ่
ถูกต้องค่ะ
เออเนี่ยมันเหมือนกันมิฉะนั้นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
แม่น แต่ว่าถ้าพ่อไทยแล้วพี่น้องครับมากราบบ้องตรงกับมีพ่อค้าขนมอยู่เพิ่นกับทีมงานเพิ่นก็สิบางแย่งลูกเต้าอยู่ดอกเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บัดนี้เป็นกันละมิตรเป็นกัลยาณมิตรเป็นนาฮักเออนี่คือคิดดีทำดี
แต่ว่า ล่าสุดว่าเพลงกัน
สิ่งที่ดีๆตามมาเห็นบ่โอ้นั่นเห็นบ่นั่น
ล่าสุดว่าเพลงกัน แสงตะเวนจ้า
บ่ไทยข่อยด่าท่านว่า
บ่ได้ทายนั่นเห็นบ่
ลองได้เลยเด้อครับพี่น้อง
เป็นคอมเมนต์มาเด็กท่านบ่ไทยข่อยด่าท่าน
เต็มเลยเห็นบ่
ได้แล้ว
นั่นแล้วแล้วพี่น้องทั้งบ้านเพิ่นก็ได้เมืองบางคนว่าถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องถ่ายอุ้งอิงพะนะ
เจ้าของเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์ประกาศแล้วนะครับว่าร้องได้ไม่ติดลิขสิทธิ์
เออ
เออเอออย่างนั้นจะอ้าว
แสงตะเวนจ้าร้องได้แล้ว
อ่าอะไรยังไง
แม่นบ่เพิ่นปลดล็อกติ
คน คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกว่าร้องได้ไม่ติดลิขสิทธิ์
บ่ได้คือเก่า
อันใดไม่ถึงอีหยัง
ลองได้ยังล่ะ
แสงตะเวนจ้าครับ
บอกครับว่าติดลิขสิทธิ์นี่ก็คือติดลิขสิทธิ์ทางด้าน YouTube เขาเคลมไปแล้วไง
เข้มหลังบ้าน
มีคนเคลม
อ่า
เจ้าของ
หลังบ้าน
เขาเคลมหลังบ้าน
เพลงคือกันครับจบแบบเท่ๆนี่แหละ เออยูสึจะแบบเท่
อืม
เลือกเขา
บ่
อันนี้บ่ได้
ท่านี่แหละ
นอกสมรสเมียนอกสมรสมันนี่ก็ติดเบิด
เอา
บ่ได้
เขาจะบ่ได้ห้าม
แมนแต่
เพราะว่า
ร้อง
ว่าคือหน้าเวทีเนี่ยร้องได้ปกติ
อ่า
คำว่าลิขสิทธิ์คือลิขสิทธิ์ทาง
อ่า
YouTube
ลิขสิทธิ์ทาง YouTube ไม่ได้
อ่า
แมนแมนลิขสิทธิ์ทาง YouTube
บ่สามารถไทยให้พี่น้องเรา
ก็คือ
มาลงกับปิดนะแต่ไม่ได้
ลงได้
ก็ยังว่าลิขสิทธิ์ YouTube
ยังว่าเขาปิด แม่แม่
อ๋อเอาลงไม่ได้
ว่าแตะลง YouTube
ต้องปิดเสียงถ้าเอาลงแล้ว
อืม นี่นี่เอาถามคุณแม่ถามคุณแม่แม่น้อยครับ
ว่า
สวัสดีค่ะ
อ่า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 ฟังนะครับ
โอ้ยอย่ามา
ทุกคนฟังฟังอ่าช่องนะครับ
ว่าแต่แม่หน่อย
เออเอามาครับไทย PBS เออไทย
อันนั้นว่าแต่แม่หน่อย
PBS นี่ช่องเนชั่นช่องเก้าอสมท
อันนี้โมเมนต์แม่แม่แม่หน่อยครับมันมีแม่แม่หน่อย
ครับ
เนชั่นไนทีวีโมเดิร์นไนทีวีช่องสามช่องเจ็ดช่องแปดช่องเก้าอ่าอ่า
เออ
ตอนนี้นะครับ พอดีเราจะสอบถามนะครับเกี่ยวกับแม่น้อย
ส่องสง่ามครับทั้งนี้
นะครับ ถ้าแบบว่าทีมงานเรานี่แหละ มีการเสือว่าแบบไม่ให้ถ่ายองค์หญิงเนี่ยแม่หน่อย หรือขับถ่ายองค์หญิงมันดีอย่างไรหรือไม่ดีอย่างไร
ติดไหมเนี่ยค่ะติดไหมเนี่ย
เชิญแม่หน่อยพูดเลย นะครับ
ค่ะถ่ายได้ค่ะ แต่ว่าขอแค่พื้นที่ส่วนตัวของน้อง
นี่
ค่ะ คือตอนที่น้องนอน ตอนที่น้องทำอย่างส่วนตัวตัวเอง
ขอให้เป็นส่วนตัวนิดนึง
อยู่ในเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
ในเต็นท์
เออก็คือ
กระโจมอกไม่หน่อยขอไม่ถ่ายได้ไหม
เออห้ามห้าม
เออ
จ้า
นอกจากน้องออกมาข้างนอกหรือดู
ใส่สินแค่เดียวก็สิบ่ได้เนาะพี่น้อง
ดูว่า ว่างหรือบ่ว่างเนาะตามความเหมาะสม
จ้าแม่หน่อยขอแค่นี้แหละจ้าอย่างอื่นก็คือถ่ายไปเลยจ้า
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะบอกกับยูทูบเบอร์เห็นว่าไอ้อมิสแกนเนาะมีขอหนึ่งขอสองขอสามขอสี่ขอห้าขอหกดิผมกลับไปอ่านอยู่มันมีขอหกก็คือแบบยกตัวอย่างเช่นก็คือบางครั้งศิลปินอยากพักผ่อนไหม
อืม
สีความเป็นส่วนตัวของศิลปินครับบางครั้งก็อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่ากันนะ บางคนเพิ่นก็อยากไปเยี่ยมไปยามอยู่แต่ว่าอีกจะน้อยแบบว่าก็สิคุมไปบ้าน อันนี้อันนี้แม่แม่น้อยเพิ่นบ่ได้เว้าดอกครับ แต่ผมอาจสิในฐานะคน
โอ้ แต่สองอันก็บ่แห้งแล้ว
สิเว้าแบบว่าคือบ่ได้ว่าห้ามไปบ้านอุ้งอิงเด้แต่ว่าเอาสมมติว่าบัดนี้คนแบบเห็นบอกไปเมืองมิสแกนนะมันจะมีของที่หาหรือของที่หกเนี่ยแบบความเป็นส่วนตัวไหมศิลปินจะได้มีความการเป็นเป็นส่วนตัวบางครั้งคือ
เขาอยากเขาอยากพักผ่อนหรืออยู่เมือนเฮือนอยู่ซานหรือหรือความเป็นเขาจะบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเนี่ยโอโลพี่เด้ตื่นขึ้นมาก็แกขี้หูขี้ตามันทันแล้วกันแน่แน่แน่กับ
นี่ละฉันมันก็เลยเนี่ยฉันเว่าไปมันสิมันอาจสิเป็นสื่อสารสารคอนพิษเดี๋ยว ผมสิไปเอามาให้อ่านให้ฟังดอกว่าจะมีสแกนเพิ่นห้ามห้ามแบบว่าจังไดแน่แต่เฮามันอีคนอีสานบ้านเฮาแม่แต่ว่าเข้าใจอยู่แต่ว่าคืออยากให้แบบว่าบางครั้งคือ เอาสมมติว่าคนไปเต็มบ้านเต็มไม่แม่หน่อยบ่แทบบ่ได้นอนเลยบ่ได้เจ้าบ้านเด้เอา
แม่หน่อยว่าเป็นหยังจ้าแต่ว่าให้น้องนอนจ้า
เออขนาดเราเห็นบ่
ให้แม่หน่อยก็ได้
นั่นเห็นบ่มันก็ก็มันก็ความหมายเดียวกันแต่ว่าเฮาเสียจังไดก็คือ ก็คือแบบ เดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟังอีกกรณีหนึ่งบางครั้งก็คือศิลปินก็ต้องการเป็นพื้นที่ส่วนตัวหรือบางครั้งมันอาจจะเป็นการคุกคามที่อีกมุมหนึ่งนี่เข้าใจอยู่ดอกว่าอยากไปฉันฉันบ่ดังฉันว่าชื่นสิไปเห็นหยังเมื่อล่ะเพิ่นก็อยากไปชื่นชมอยากไปเห็นอยู่ว่าฉันไปไหล
ไทยกูอีกแต่ว่าไทยแม่หน่อยจังสิได้บ่
ฮะ
ได้จ้าถ่ายเลยจ้าถ่ายเลยจ้าง
เราามขึ้นหลายไม่น้อย
ออร่ามากออร่าพุ่งมากแม่หน่อย
ขอแค่สองขอแค่นั้นล่ะจ้าคือตอนที่น้องโอ้ใส่กระโจมอกแล้วก็ตอนน้องกำลังนอนอยู่สิจ้ะแต่ถ้าน้องตื่นแล้วน้องพร้อมแล้วแม่หน่อยบ่เคยถามจ้ะ
กับน้องไปนั่งขี่กับว่าอะไรเด้
โอ้ย
เด้แบบว่าซ่องน้อยๆว่าไปมังอุ้งอิงนั่งขี่มุมนี้คนไม่เคยเห็นอยากได้ยอดวิวหลายว่าแม่นเด้
เออ
ไว้กินยาเรื่อย
เออนั่นแล้ว
เขามันจะมีสิ่ง
มันบ่แม่นเด้
เนาะ
เออแต่ละอันเดียวสิชัดเจนจะได้ก็จังสิอธิบายฟังว่าบ่อยากบอกมันจับเว้าแล้วบางครั้งมันจะเป็นคำพูดที่ที่แบบสื่อสารกันบ่เข้าใจอาจจะไปมองอีกมุมหนึงอีกนั่นเห็นบ่มันพูดดังแล้วเป็นจังซั่นเป็นสิไปเด้สิว่าเฮาจังซั่นจังซี่ไปอีกนะ
แม่นดอกบางเทื่อก็บ่แม่นแค่หมู่เฮาเจ้าข่อยไปผู้อื่นไปผู้นี้ไปทั้งนั่นทั้งนี้ไป
นั่นละ
ก็เลยเป็นการ
นั่นละ
เยอะไปบ่มี
บัดนี้แม่น้อยแล้วปากบ่ได้เด้เขาจะบ่ควรเป็นแม่นี่ครับ
ยูทูบ ยูทูบขาจรส่วนมากยูทูบขาจร
แต่ว่า อีกมุมหนึงบัดนี้ศิลปินข่อยสิได้รับได้นอนเนาะ อ่าเดี๋ยวลังเทียผู้ใดไปโจรไปในคาบเอฟ
แม่นแม่น
เสือมวยไปในคาบเอฟฟี่อย่างต่าง
อันนี้อันนี้
FC FC
ๆ เอาอีหลีแม่น
แล้ว
ไผว่างอยู่ใส่ขาดว่างใส่เห็นเบิดเด้อบัดนี้
ถูกเมื่อวานนี่จ้ะมี FC คนหนึ่งที่เพิ่นอยู่บุรีรัมย์เพิ่นตามน้องอุ๋งอิงไป เพิ่นว่าเพิ่นไปตามว่าเงินที่เพิ่นโอนไปแล้วก็ของที่เพิ่นโอนไปน่ะถึงน้องบ่
อืมมีขนาดนั้นเลยบ่
แม่นจ้ะเพิ่นไปเบิ่งบ้านเบิ่งหยังให้นำเพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้อให้น้องแต่ว่าแม่หน่อยเบิ่งแชทที่เพิ่นคุยนำน้องน่ะมันบ่แม่นแชทอุ๋งอิงจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็โอนไปเบิดหลายแล้ว
นี่ ก็นั่นแหละนั่นแหละ
ไปถามว่าแม่นน้องบ่
มันเป็นเนี่ยคือจากพี่น้องคือเมืองให้ดีแม้กระทั่งเพจปลอม เฟซปลอม
อืม
ขนาดเพจลักๆนี่ยังสาวน้อยเลียนแพงจนเครื่องนี่ก็ยังมีเพจปลอมแล้วเพจอุ้งอิงเห็นบ่เต็มเลย ตอนนี้ครับ ถามว่านุ่มจูไม่จัดการอะไรเลยบ่จัดการยังไงจัดการจนปวดหัวอาจารย์เอาในผู้อยู่มาแล้วจนยิ่งซุมือ
หลายหลาย
ยิ่งช่องไม่น่าจะว่าอยากจะเปิดไอเป็นของอุ๋งอิงเพจจริงแล้วก็ทุกๆคนนี่จะลำเพื่อน OFFiCIAL นี่อ่ามันฉะนั้นคือไปแต่ไปยิ่งมันมันจะสามารถยิ่งเพจปลอมไหมมันจังสามารถบัดนี้ยิ่งปุ๊บ
ยังมีคนเปิดน้ำอยู่ในค่ะ
มันก็มันอันไม่ได้มันได้เปิดอันไม่ขึ้นมาเรื่อยๆอีกบ่นี่ฉะนั้นก็คือคือว่าล่ะ คนดังมันกันเออฉะนั้นคือเฮาก็เป็นหูเป็นตาซอยกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ
เอาไว้เด้อ
เออกันมือหนาเอาสิซะกันมือหนาก็คือไล่สดบ่ทุกช่องรถมันยังบ่เปรียบกัน
ผู้ใดเฮ็ดคลิปก็คือเฮ็ดน้ำกัน
เออ
ผู้ใดไลฟ์สดก็คือไลฟ์น้ำกัน เข้าใจบ่เสียนน
อันนี้ข่อยไล่ตั้งแต่อยู่หน้าเวที FC มามาแล้วข่อยก็ย่างมา
บ่เจ้าก็บ่ต้องอยากหาหมู่เจ้าก็เจ้าเจ้าไป
สองวัดศิ
เจ้าไก่เมียเจ้าน่ะถือกล้องมาถ่ายคือหมู่
บีขึ้นหัวคอยได้วัดศิวดลมีปัญหากับ ผมแล้ววางสิ
อะไรบ่นี่เนาะพี่น้องเอาคลิปนี้ไปสนิทจากก่อน
เอา
บ๊ายบาย
มื้อนี้อยู่บ้านหยังก่อน
ดูไป
บ้านดูใหญ่
คำปลายใหญ่
ปิดวงรู้จักไปนี่ปิดวงนี่แจงว่าสามตัว
โอ้
ทองอีกสิบเซน
เอาโฆษณาไหม
ตัวเดียวมื้อนี้สาม
แมนบักหลายเลยทักมาหาบอกว่า ถ้าได้บัวได้ทองเสียอีหลาเพิ่นว่าป้าสุดยอดถ้ารู้ว่าได้ทองสิเอาหลายคนถ้าได้ทองจับได้ก็จะให้ลูกสาวเลย
ก็จะเอามาขนเอาหัว
ให้รถไหลบ่รถไหลตัวนี้ได้เอาเจ้าหน้าที่จราจรมาดิ
วิมันนี้ใส่ชุดขาว
ทุกปีบ่มีเจ้าหน้าที่
ปีไม่ได้ใส่กางเกงดำ
มีแต่เฮาออกบ่รอดเนาะปีนี้ใส่เจ้าหน้าที่มาดูแลเลย
ยิ้มคายไหม
อ่า
อืม
โอเคตามนั้นแหละครับ ผมเจอกันสอดแจ้งมาเรื่องอยู่บ้าน
เออมันมั่นใจ
โอ้คนจะฟอกฟันมาคนมั่นใจ
เจ็ดโมงเช้า
ปาด
อ่า
เจ็ดโมงเช้าของวันที่สิบหกนะครับพี่น้อง
จะได้เนี่ย
เอาจริงแถวครับ เอาไหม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 
อันนี้ท่านรองนายก
ปาดฟันสวย
ท่านรองนายก
ขาวงามแต่ว่า
ต้องว่าครับนายกผมไปบนบานแล้วฝนมาตกครับ
เออ
ฝาดบ่สั่น
บ่มีฝน
ฝาดฝาด
ครับ
ขอกันนารักได้ค่ะลองเพลงไปฟังนั่ง
โอ้
อยากทำด้วย
หนึ่งร้อย
อะไรบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบ
ห้าสิบเก้าบาทครับผู้ใดอยากได้งัวก็ซื้อในหลายสิทธิ์ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องพรไม่ได้กินนะขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามที่เริ่มกดเลยกด subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ
ผมอยู่กับอุ๋งอิงนี่แหม่
หลายคนนะครับพี่น้อง.